สวัสดีค่ะ เอสุรภาชาแนลค่ะ วันนี้เอมาอยู่ที่บ้านลันแต้อุดมสุขนะคะ ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะจังหวัด สุรินทร์ค่ะ จะพามาดูเครื่องสับหญ้านะคะ โดยใช้เครื่องยนต์คูโบต้าค่ะ เป็นตัวขับเคลื่อนการทำงานระบบสายพานนะคะ อันนี้หญ้าอะไรอะคะ เนเปียเหรอคะ ซื้อมานานหรือยังคะเครื่องเนี้ย เครื่องนี้ซื้อมานาน2 ปีแล้ว เห็นแต่เขาบอกว่าเครื่องสับหญ้าสับหญ้านะคะ มาดูนะคะ ใช้เครื่องยนต์คูโบต้าเนาะ สับ เราไม่ต้องเสียเวลา ใช้มีดสับอีกต่อไปนะคะ วัวกี่เดือนกี่ปีแล้วคะ
แม่ตอนนี้3 ปีก็ได้ตัว
ค่ะ
แต่ยังซื้อมาใหม่ ประมาณ2 ปี แล้ว
นะคะ มาดูเนี่ยวิธีการนะคะ ก็สับให้วัวกินหญ้าที่ได้ ผ่านจากการสับแล้วนะคะ หญ้าที่ผ่านการสับแล้ว ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ละค่ะนะคะ วัวยังไม่คุ้นคนนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว อุ้ยทำไมวัวน้อยตัวนี้น่ารักจังเลยน่ะ
ตัวนั้นมันเจอโรค
อ๋อ lumpy skin หรือเปล่าคะใช่ไหมคะ
หายใจทางปาก
อืม อ๋อหายใจทางปาก
เป็นโรคตอนที่มันเป็นไอ้ ปิดกินเลย มันหายแล้ว
อ๋ออันนี้คือหายแล้วใช่ไหมคะ
มันหายแล้ว
อืม
นี่จมูกปิดหมดเลย
โอ้จนได้มาหายใจทางปากเอา เขาแต่เขากินหญ้ากินอะไรได้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับกินยาได้ครับน้ำกินอะไรได้
ก็รักษาให้เขามาฉีดยาให้อย่างเงี้ยเหรอคะ
รักษาฉีดยาครั้งเดียวแล้วก็เอายาทาเขาให้ฆ่าพวกหนอนนะครับ
ไม่เนาะ โรคนี้ร้ายจริงๆนะคะเนี่ยวัวน้อยตัวนี้นะคะเจอ lumpy skin เนาะ ดูตัวข้างหลัง สู้ๆนะลูก หายใจทางปากได้อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าแม่อะไรเขาไม่เป็นใช่ไหมคะ
แม่มันเป็นแต่มันไม่หนักเท่าลูกมัน
อ๋อลูก
เป็นสองตัว
อันนี้ตัวเล็กนี่ไม่เป็น ต้องบดปกติต้องบดให้อย่างเงี้ยตลอดเลยเหรอคะ
ครับบางครั้งก็เอาปล่อยครับมันออกกำลังกาย
เนเปียเนี้ยอายุเท่าไหร่อะคะปลูกนานแค่ไหน
อันนี้เป็น นานแล้วครับหลาย
นั่นแหละ
มันออก แต่ก่อนไม่กินเพราะว่าปล่อยครับเดินบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ ทั้งปล่อยทั้ง
อันนี้เป็นยิบ
โอ้เลี้ยงวัวเนาะ ไหนนะคะ
ถ้าไม่เอาตัวนี้มาเสริมมันก็หอม ยิบนะเอาแป้งเอาติดแก้ไอ้ติดไอ้แป้ง
อันนี้ก็บำรุงเนเปียนี่บำรุงกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยเหรอคะแล้วก็ใส่หัวอาหาร
ครับเหมือนกับ อาหาร ครับ อันนี้มันเป็นเหมือนอาหาร
อ๋อแล้วก็ใส่หัวอาหารให้ด้วยนะคะ
มันถูกตัวนี้
หนูก็ไม่เคยเลี้ยงวัวหรอกเห็นแต่เขาเลี้ยงเขาขายได้ราคาดีกัน
ดีกว่า ราคาดีพวกที่เขาซื้อมาแพงๆอ่ะวัว
เนาะ
ราคาดี
เนี่ยน่ะนะคะก็บดให้กันกินสดๆตัวไหนนะคะได้มาใหม่
นี่ตัวแดง
ตัวแดงเนี่ยนะคะเท่าไหร่คะเนี่ยราคาตัวนี้
ซื้อมา35,000
โอ้ ซื้อแถวนี้เหรอคะที่หรือที่บอล
ครับซื้อที่ตรงไอ้ที่ฟาร์มตะเจริญนะ
อ๋อที่ฟาร์ม นี่นะคะพามาดูบดหญ้าเนเปีย เนาะ ให้วัวกิน
กินในตัวนี้ก่อนตอนเย็นกินปลา
ค่ะ แถวนี้มีที่ปล่อยไหมคะปล่อยกินหญ้า
ครับปล่อยตามทุ่งเลยครับ
ค่ะ
มันติดธุระไปไอ้เป็นนั่นไปเป็น
ค่ะ
ที่คุณไอ้ตัด
ก็เลยอ๋อนี่เขาก็กินหญ้าได้อยู่ตัวนี่เขาก็กิน
ครับผมไว้ให้เขากิน
ได้อยู่นะคะนี่ก็มาดูคุณพี่เขานะคะบดหญ้าเนเปียให้วัวกินเนาะนะคะ สำหรับวันนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทุกคลิปให้กับช่องสุรภาชาแนลด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ